กลับมาในช่วงนี้ครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ Giff Me Five ครับคุณผู้ชมยังอยู่กับผมการุณชางประยูรครับเช่นเคยครับวันนี้เรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของความงามเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับต้องเป็นกูรูท่านนี้ครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีหรือคุณนุกของเราครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับวันนี้เรื่องของเซลลูไลท์เรื่องของรูปร่างเรื่องของสัดส่วนเนี่ยคุณผู้หญิงหลายคนนี่บอกว่าโอ้โหให้ความสำคัญมากๆนะครับบางคนบอกว่าเนื้อเยอะตรงนี้เนื้อเยอะตรงนั้นตรงนั้นเยอะเกินไปอะไรแบบนี้คุณนุกครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะมาเล่าให้เราฟังบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของเซลลูไลท์แล้วก็เรื่องของ ส่วนเกินเฉพาะจุดเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่แก้ค่อนข้างยาก
ครับ อืม
มากๆเลยแต่ว่าเราก็มีผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเฉพาะจุดตรงนี้ได้
ครับ
ตัวแรกเลยที่อยากแนะนำก็เป็นตัว Aromatic Body Creator ของเรานะคะคือตัวนี้เนี่ยสารสำคัญหลักๆเลยเขาจะชื่อว่า
ครับ อืม
Cafe Silene C ซึ่งมันคือส่วนประกอบของคาเฟอีนนั่นเองค่ะทีนี้คาเฟอีนเนี่ยเขามีงานวิจัยมารองรับมากมายอยู่แล้วนะคะว่าสามารถช่วยลดการสะสมไตรกลีเซอไรด์
ครับ ครับ
ในใต้ชั้นผิวหนังได้แล้วก็สามารถ
อืม
ลดการสะสมแล้วนะคะแล้วก็ เรียกว่าเอาไตรกลีเซอไรด์ที่สะสมอยู่เนี่ยออกมาเผาผลาญให้เกิดพลังงานได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันช่วยลดเซลลูไลท์ที่สะสมอยู่แล้วแล้วก็ลดการเกิดเซลลูไลท์ใหม่ด้วย
อืม คือเฉพาะใต้ผิวหนังนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือสารสำคัญของเขาที่ช่วยในการลดเซลลูไลท์เลย
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยเขายังมี algae extract หรือว่าสารสกัดจากสาหร่าย
ครับ
มีทั้งสีแดง สีเขียว สีน้ำตาลเลยซึ่งช่วยในการบำรุงผิวด้วย
อืม ครับ
โดยเฉพาะสีน้ำตาลเนี่ยค่ะจะมีสารไอโอดีนอยู่เยอะ ซึ่งไอโอดีนเนี่ยจะช่วยในการไหลเวียนเลือดก็คือช่วยให้กำจัดไตรกลีเซอไรด์หรือว่าไขมันหรือเซลลูไลท์เนี่ยแหละค่ะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเขาชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็น aromatic body creator เพราะฉะนั้นเขามี
ครับ
something aromatic ก็คือ essential oil
อืม อือฮึ
คือตัว essential oil เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นตัวkaffir lime oil หรือว่า lemon oil
ครับ ครับ
ตัว grapefruit oil นะคะซึ่งสามารถกระตุ้นการไหลเวียนแล้วก็ทำให้
ครับ
พลังงานใช้มากขึ้นในเซลล์
อืม ครับ
ก็จะช่วยลดเซลลูไลท์ตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
ครับคุณนุ๊กครับคราวนี้วิธีการใช้อะเขาใช้กันยังไงครับ
ตัวนี้แนะนำว่าให้นวดต้องเป็นคนขยันนวดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของไขมันสะสมตามผิวหนังหรือเซลลูไลท์เนี่ยมันเกิดยากนะคือใช้เวลานานเลยตอนเด็กๆเราไม่มีเลยใช่ไหมโตมาถึงจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันสะสมมาเรื่อยๆจากการใช้ชีวิตของเราหรือจากการรับประทานอาหารนะคะที่ไม่ถูกต้องซะทีเดียวทีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่กำจัดมันออกไปเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
เออ ครับ อืม ครับ อา ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันมายากมันก็ไปยากเหมือนกัน
นานไหมครับกว่ามันจะไปเนี่ย
ต้องนวดเช้าเย็นค่ะแนะนำว่าให้นวดเช้าเย็นแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลากับมันสักประมาณ15-20นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วออกแรงนวดหนักหน่อยไม่ได้เหมือนนวดแบบแตะสัมผัสเหมือนทาครีมบำรุงผิวทั่วไปอันนี้ต้องนวดให้มัน
อืม อื ม ครับ อืมๆๆ ครับ
ครีมเขาซึมเข้าไปจริงๆอะค่ะ
อืม
แล้วก็นวดนวดวิธีการนวดเนี่ยให้นวดไล่มาที่ต่อมน้ำเหลืองของเราเพราะว่าไขมันตามร่างกายเนี่ยจะถูกขจัดออกทางต่อมน้ำเหลืองนะคะเซลลูไลท์ไตรกลีเซอไรด์ต่างๆจะถูกขจัดออกทางต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองอยู่ที่ไหนบ้างทราบไหมคะ
ครับ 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 ต่อมน้ำเหลืองเหรอครับ
ใช่
ตามข้อพับไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะข้อพับต่างๆนะคะถ้าที่แขนก็อาจจะนวดมาที่รักแร้หรือว่าใต้วงแขนนะคะแล้วก็ถ้าที่เป็นต้นขาหรือว่าขาล่างเนี่ยก็นวดมาที่
อืม ครับ อา ครับ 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 ข้อพับหลังเข่า
ข้อพับหลังเข่า
อืม
<laughs> แล้วก็ต้นขาก็นวดมาที่ขาหนีบ
ขาหนีบครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีต่อมน้ำเหลืองอยู่นะคะ
ครับคุณนุ๊กถ้าคนที่มีช่วงพุงหรือหน้าท้อง
ช่วงพุงใช่ไหม
ก็ต้องนวดไปทางไหนครับ
ให้นวดขึ้นดีกว่าค่ะไม่ต้องนวดลงต้านแรงโน้มถ่วงเดี๋ยวมันจะย้อยใช่ไหม
คือนวด อ๋อให้นวดขึ้น
นวดขึ้นนวดขึ้นมาที่รักแร้ใช่
นวดขึ้นมาที่ช่วงรักแร้ใช่ไหมครับเป็นต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่นวดก็บอกว่านวดเช้าเย็นเนี่ยปัญหาคือว่าตอนเช้าก่อนที่จะออกไปทำงานคุณผู้ชมบางคนเวลาที่แต่งตัวออกไปทำงานแบบเนี้ยคือถ้าตื่นเช้าหน่อยเนาะนะครับขยันหน่อยตื่นขึ้นมานวดเนี่ยแล้วพอนวดเสร็จปั๊บเนี่ยเวลาจะใส่เสื้อผ้าทำงานเนี่ยมันจะเลอะไหมอะ
ไม่เลอะค่ะเพราะตัวนี้ซึมซาบสู่ผิวได้ดีมากๆคือเหมือนกับการทา
อืม
body lotion เลย
อื
เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีตัวบำรุงผิวอย่างเช่นวิตามินอ
ม ครับ
e หรือว่า jojoba oil ด้วยซึ่งช่วยในการบำรุงผิวอะค่ะเพราะว่าเรื่องของเซลลูไลท์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของไตรกลีเซอไรด์สะสมใต้ผิวหนังแต่มันคือความอ่อนแอของผิวด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิวอ่อนแอเวลาเราเคลื่อนไหวทีนึงเนี่ยก็จะมองเห็นเป็นเซลลูไลท์ขึ้นมาถูกไหมคะเพราะว่าการที่ผิวหนังเราเนี่ยเริ่มไม่แข็งแรงแล้วทำให้เห็นเซลลูไลท์ได้ง่าย
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
หรือบางคนเนี่ยยืนอยู่เฉยๆก็เห็นแล้วยังไม่ต้องเคลื่อนไหวเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือผิวมันอ่อนแอไม่กระชับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเห็นเซลลูไลท์ได้ง่าย
ครับครับคุณนุชครับคราวนี้เซลลูไลท์เนี่ยบางคนอาจจะสังเกตตัวเองแล้วบอกเอ๊ะฉันเป็นคนเจ้าเนื้อเฉยๆนะเซลลูไลท์อาจจะไม่เยอะคราวนี้สังเกตได้ไหมว่าผิวตรงไหนที่มันมีเซลลูไลท์เยอะๆมีวิธีการดูไหม
เออ ง่ายๆเลยอย่างแรกเลยคือที่แขนค่ะท้องแขนของเราเนี่ย
อืม ครับ
บิดทีนึงอาจจะเห็นเซลลูไลท์แล้วหรือว่าไม่บางคนไม่ต้องบิดอะค่ะแค่แสงไฟส่องลงมาเนี่ยก็จะเห็นเซลลูไลท์ใต้ผิวหนังแล้ว
คือบิดแล้วเห็นเซลลูไลท์เลยเหรอ
ใช่
บิดยังไงครับมีวิธีการบิดไหมฮะ
ก็บิดบิดธรรมดาเลยค่ะบิด
คือจับเฉยๆไม่ต้องจับแรงมาก
ใช่ ไม่ต้องจับอะไรมากแค่บิด
แล้วแค่บิดเบาๆแล้วคราวนี้เราจะรู้ได้ไง
ใช่ บางคนก็เห็นเซลลูไลท์แล้วมันจะเป็นแบบผิวคล้ายเปลือกส้มคือเป็นผิวหนังขรุขระขรุขระ
มันเป็นเซลลูไลท์ อ๋อ
ทีนี้ลองส่องกระจกดูก็ได้ค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยต้นแขนมีแน่ๆในผู้หญิงหลายๆท่านเลยทีนี้เนี่ยต้นขาเนี่ยมีแน่ๆลองส่องกระจกหันหลัง
ส่องกระจกส่องกระจก ครับ อืม ครับ ส่องกระจกหันหลังหันหลังมองกระจกเฉยๆเนี่ยนะ
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเจ้าเนื้อนะคะคนตัวเล็กๆทั่วไปเนี่ยก็มีก็เห็นเหมือนกัน
ครับ ก็สามารถมีเซลลูไลท์ได้เหมือนกัน
ใช่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของไขมันสะสมในร่างกายอย่างเดียวมันเกี่ยวกับผิวหนังที่อ่อนแอด้วย
ครับ คราวนี้คุณนุชครับเห็นมีอีก 2 กระปุกฝาสีน้ำเงิน
อีก 2 ตัวค่ะ ตัว Body Creator ตัวนี้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่คล้ายๆกับตัว
ครับ
Aromatic Body Creator เลยต่างที่เขาไม่มี
ครับ
Essential Oil ที่ช่วยในการไหลเวียนของเลือดแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาจะเบากว่าคือเป็นโลชั่นแต่ตัวนี้เนี่ยสำหรับเหมาะกับการนวดหนักอะค่ะคือเขาอยู่บนผิวได้นานกว่า
ครับ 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 อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับการนวด อาจจะถ้าสำหรับคนที่อยากดูแลรูปร่างจริงๆแล้วมีความขี้เกียจมากหน่อย
ครับ อา
อาจจะใช้ตัว Aromatic Body Creator ตัวเดียวแต่ถ้าอยากให้มันเห็นผลเร็วขึ้นอาจจะใช้
ครับ
Aromatic Body Creator เนี่ยทุกวัน
ครับ
แต่ตัว Body Creator Cream เองตัวกระปุกเนี่ยนะคะอาจจะนวดแค่อาทิตย์ละครั้งเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นในวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะอยากนวดเพิ่มก็นวดเพิ่มเข้าไปได้
ครับ ครับ อืม อืม อื มแล้วกระบวนการหรือวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไงครับคุณนุชครับ
จะใกล้เคียงกันเลย คืออย่างตัว Aromatic Body Creator เนี่ยเขาจะใช้คาเฟอีนเป็นหลักในการลดการสะสมไตรกลีเซอไลด์แล้วก็เร่งการเผาผลาญมันออกไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ คือเป็น
ครับ
สารสกัดจากดอกบัว
อืม
ซึ่งช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แล้วก็ลดการสะสมไตรกลีเซอไรด์ได้เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแบบขวดแรกเนี่ยหรือกระปุกที่2เนี่ยนะครับเขยิบมาเนี่ยนะครับถ้านวดเองไม่ถนัดแอบกระซิบว่าให้คนที่บ้านนวด่
เออ ให้คนนวดใช
นะ
สบายตัวด้วย
สบายตัวสบาย
<laughs> สบายมือ
สบายมือนะให้คนที่บ้านช่วยนวดนะครับก็
ใช่ ใช่ ลืมบอกไปอีกนิดนึงค่ะ
อา
ข้อแตกต่างอีกอันหนึ่งที่ชัดเจนมากๆ
ครับ
คือ Body Creator เนี่ยเขาจะมี
ครับ
cooling effect
น่าจะเย็น
คือเป็นใช่ เป็นทำให้ผิวเนี่ยเย็นขึ้นกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้การขจัดไขมันเนี่ยดีขึ้นด้วย
อืม ครับ ครับ
ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มี ก็เลยอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เหมาะกับคนที่
ครับ
ขี้เกียจหน่อย
อืม
ใช้ทุกวันหรือว่าใช้ทุกวันนะคะแต่ว่าถ้าอยากเห็นผลดียิ่งขึ้นก็ใช้แบบกระปุกด้วยสักสัปดาห์ละครั้งสองครั้งเพิ่มเข้าไป
อืม ครับ อืม คือถ้าใครบอกว่าไม่อยากนวดออกแรงมากๆก็ใช้ตัวแรก
อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็คือแต่ว่าต้องขยันทานะต้องขยันทาแล้วลงน้ำหนักด้วยนะครับแต่ถ้าอยากลงน้ำหนักเยอะมากขึ้นนะครับก็เป็นตัวที่ 2จะเหมาะกว่า
ใช่ขยันทา ใช่ค่ะ ใช่ตัวที่สองจะเหมาะกว่า ใช่แล้วก็จะเหมาะมากกับการที่ให้คนข้างๆนวดให้
อืมคนข้างๆนวดนะ
<laughs> อา ใช่เพราะว่ามันครีมเขาจะ เข้มข้นกว่าค่ะ
ครับคราวนี้ตัวที่2เนี่ยครับคุณนุ๊กครับ
อีกตัวหนึ่ง
เวลาที่เรานวดเวลาที่เรานวดเนี่ยครับมันจะเลอะเสื้อผ้าไหมครับคือนวดเสร็จต้องล้างออกไหม
เออ ค่ะ ตัวนี้อาจจะต้องล้างออกค่ะเพราะว่ามันข้นกว่าอย่างที่บอกไปคือตัวนี้เนี่ยไม่ต้องล้างเหมือน
อืม อืม
body lotion เลยแต่ตัวนี้ควรจะล้างออก
ครับ อื
เออ
มครับด้วยประสิทธิภาพของเขาอะนะครับคราวนี้เขยิบไปอีกหนึ่งตัวครับคุณนุ๊กครับ
ค่ะ ใช่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็น Dramatic Firming
ครับ
Body Firming Cream อย่างที่บอกไปว่านอกจากกระชับสัดส่วนไปแล้วลดเซลลูไลท์ไปแล้ว
ครับ ครับ อืม
บางคนเนี่ยพอ ลดละเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกขนาดลด
ครับ
แต่มันไม่ firm นึกออกไหมคะ
อืมอืมๆๆครับ
มันดูแบบหย่อนยานไปปลายนี่เป็นไงกระเพื่อม
พอบ๊ายบายปั๊บก็กระเพื่อมถ้าบ๊ายบายสองข้างปั๊บบินได้เลยนะ
ใช่ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัว firming คือเขาจะช่วยกระชับให้ผิวมันกระชับดู firm ดู
อา อืม
firm มากขึ้นนะคะ
ครับ
ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่า Firmiderm Complex
ครับ
ซึ่งเป็นสารสกัดจากพืชพันธุ์หลายชนิดที่ช่วยในการทำให้
ครับ
เขาเรียกว่าโครงสร้างของผิวเนี่ยดีขึ้นกระชับมากขึ้นนะคะรวมถึงมีตัวที่ช่วยในการ
อืม คือ
เป็นซิลิคอนคือช่วยในการค้ำจุนของผิวในเรื่องของทำให้คอลลาเจนกับอิลาสตินเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
ด้วยอืม
ครับก็คือนวดแล้วให้ลดแล้วคือลดเฉพาะจุดตามที่เราต้องการแล้ว
อ่า ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการทำให้จุดที่ลดแล้วเนี่ย
มัน firm
มัน firm หรือมันคงตัวตามที่เอ๊ะเราอ่ยากให้มันอยู่ในรูปแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช ใช่ค่ะ
โอ้นี่เรียกว่าปั้นหุ่นแบบดินน้ำมันเลยนะเนี่ย
ใช่วิธีใช้ก็เหมือนกันเลยคือใช้การนวดเหมือนกันเช้าเย็น
อา ครับ ครับ
แล้วก็ให้นวดตามหลังตัวDramatic Body Creator ได้เลยค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติว่าตัว
อ่า
firming เนี่ยฮะถ้าเราไม่ใช้ Dramatic กระปุกนั้นเนี่ยเรามาใช้ตัวนี้ตัวแรกเราใช้ได้ไหม
ได้เหมือนกันหมายถึงว่าใช้ไม่ใช้ firming
เราใช้ firming ฮะเราอยากใช้
อ่า
firming เพราะเราอยากให้เขาคงรูปถูกไหมนะครับพอนวดอย่างดีแล้วอยากให้คงรูปแต่เราไม่ได้ใช้กระปุกนี้
อ่าค่ะ ค่ะ เออ อ่า
แต่เรามาใช้ตัวนี้
เรามาใช้ตัวนี้ได้คือตัวนี้เนี่ยเน้นให้ใช้ทุกวันอยู่แล้วเช้าเย็นแต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เออ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ได้เหมือนกัน
แนะนำว่า3ตัวเนี้ยใช้ทั้ง3ตัวดีกว่า
จริงๆ แล้วถ้าพูดว่าให้ได้ผลดีที่สุดเห็นผลเร็วที่สุดก็3ตัวดีกว่าแต่ต้องอาศัยความขยันนะของเราเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
อืม ครับ ครับ ครับ
อืม
ดีจังเลยครับอันนี้น่าสนใจมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงที่มีปัญหาในเรื่องกังวลในเรื่องของรูปร่างก็ใช้ได้
อืม ใช่
คุณผู้ชาย
คุณผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเซลลูไลท์แต่จะมีปัญหาเรื่องสัดส่วนเกินมากกว่าหมายความว่าเออเหมือนแบบ
ครับ อืม จะ มีพุง
พุง
อา
หรือว่าใส่กางเกงรัดเข็มขัดไปปุ๊บมันปิ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ใช้ได้
เออ ได้เหมือนกันเอาล่ะคุณผู้ชายครับวันนี้เนี่ยถ้าเริ่มมีหน้าท้องนะครับก็สามารถใช้
อืม ค่ะ ตัวนี้ได้ใช่ใช่ค่ะ
เซตนี้ได้เหมือนกัน นะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวน่าสนใจมากๆเลยครับเอาละครับคุณนุ๊กครับสุดท้ายที่อยากให้คุณนุ๊กฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ยการดูแลในเรื่องของรูปร่างเรื่องของสัดส่วนของตัวเองนะครับเรามีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับให้ดูดีอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ได้ค่ะเรื่องของเซลลูไลท์อย่างที่บอกไปว่าเกิดจากการสะสมเป็นเวลานานนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดจากการรับประทานอาหารแล้วก็เรื่องของโครงสร้างผิวเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้บำรุงผิวให้ดีให้ผิวชุ่มชื้นอยู่เสมอพยายามอย่าให้ผิวอักเสบที่เกิดจากการแห้งตึงของผิวเนี่ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารนะคะแนะนำว่าให้รับประทานอาหารที่เป็นผักผลไม้มากๆโดยเฉพาะผลไม้เนี่ยเขาจะมีกรดผลไม้อยู่ที่ช่วยในการขจัดเซลลูไลท์หรือว่าไขมันส่วนเกินได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็รวมถึงรับประทานของหวานหรือน้ำตาลต่างๆหรือว่าพวกแป้งเนี่ยไขมันให้น้อยลงเท่านี้คุณก็จะมีผิวที่ดูสวยงามแล้วก็ไม่ขรุขระเห็นเป็นเซลลูไลท์แล้วล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับก็ได้ทั้งเคล็ดลับดีๆความรู้ดีๆวิธีการดูแลตัวเองที่ดีด้วยนะครับในการดูแลปรับรูปร่างของตัวเองได้ตามความต้องการเลยทีเดียวครับวันนี้ต้องขอบคุณครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารีมากๆเลยครับขอบพระคุณคุณนุกมากครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะพูดคุยกับเราหรือมี
อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามนะครับ อยากจะถามในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็ดีนะครับ สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ครับที่ อีเมลของเราครับ giveme5@giffarinechannel.com ครับ หรือติดตามชมรายการย้อนหลังได้ครับที่ www.giffarinechannel.com วันนี้ครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย Giffarine Abalone Triple X ครับ ครั้งหน้าเรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับรายการ Giff Me Five วันนี้ผมและคุณนุกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ